Q&A ขอดูประวัติการค้นหา Google หน่อยครับไม่เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าว
ถูกมาเติมเสียงอีกแล้วแล้วกูจะเติมเกมยังไงวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้บ้านนอก เดี๋ยวนี้เขามีเว็บเติมเกมกันแล้ว ต้องนี่เลย ArcShop เว็บเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire RoV หรือแม้กระทั่งบัตรเติมเกมต่างๆอีกมากมาย เติมง่ายได้ของก็ง่าย ต้อง ArcShop เท่านั้น
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนก็ได้นะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Q&A EP ที่ 2 โอ้โหไม่ได้ทำโคตรนานนะครับจำได้ว่าทำล่าสุดก็ประมาณวันที่อะไรวะประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอ่ะก็เกือบปีแล้วอ่ะครับซึ่งผมหน้าตาหล่อขึ้นไหมครับคุณดูจาก EP ที่แล้วอ่ะ โคตรหล่ออ่ะ
หลงตัวเองชิบหาย
ซึ่งก็นะครับผมเพิ่งโพสต์ถามนะครับไปเมื่อ8ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ถือว่าไม่นานมากนะครับแต่ดันมีคนคอมเมนต์ถามมาถึง800กว่ารายการอ่ะโอ้โหโคตรเยอะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งผมก็ให้เพื่อนผมนะครับคัดมาให้เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะแล้วก็จะมานั่งคัดเองด้วยซึ่งก็ไปตอบคำถามกันเลยดีกว่าครับผมขออ่านจากที่เพื่อนคัดมาก่อนแล้วกันนะครับ Q&A พี่จู่ยาวกี่ เปิดมาคอมเมนต์แรกก็จังไรเลยไอ้เหี้ย ในเมื่อน้องเขาถามมาแล้วผมก็ต้องตอบเลยเนาะก็ประมาณ2เลยครับเมตรนะไม่ใช่เซนคำถามต่อมา Q&A ไลฟ์สดครั้งหนึ่งได้เงินกี่บาทครับอันนี้มันแล้วแต่ครับวันไหนแบบงอมจริงๆแบบคนดูไม่มีตังโอนให้จริงๆก็ไม่ได้สักบาทเลยครับมันแล้วแต่ครับมันแล้วแต่วันด้วยวันไหนเสียลงก็ได้เป็นแสนอะไรเงี้ยโมอันนี้โมคำถามต่อมาอนาคตพี่จะทำ YouTube แนวอะไรครับนอกจากเกมแล้ว stream น่าจะเป็นแนว vlog ครับผมน่าจะทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ต้องหาซื้อกล้องก่อนใครมีกล้องดีๆแนะนำนะครับราคาแบบไม่เกิน 50,000 อะไรเงี้ยแนะนำกันได้คอมเมนต์มาเลยครับขอแบบดีๆอ่ะ คำถามต่อมาทำไมพี่ถึงตั้งชื่อช่องว่า The xesitz ครับอันนี้ตอบไปแล้วหรือยังวะเหมือนจะตอบไปแล้วนะก็ The xesitz นะครับมาคล้ายๆคำว่า success นะครับหรือแปลว่าประสบความสำเร็จนั่นเองครับก็ผันๆผวนๆมาเป็น The xesitz ละกัน <laughs> โคตรรั่วเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละซีซิทซีซิท เด็กน้อยแม่พิมพ์เงินยังไม่ถูกหรือถึงวันนี้ชื่อช่องกูเนี่ยเรียกแต่กูไอบอสไอบอสไอบอสแต่พิมพ์ชื่อว่าไอบอสอะเจอนะเว้ยใน YouTube อะลองดูคำถามต่อมาจากธนทศจับโปรยพี่รักใครที่สุด PR หรือแม่ อ่ะแม่ครับรักแม่อยู่แล้ว PR ไม่เคยครับนะคำถามต่อมาพี่มีความเกี่ยวข้องกับแบมแบมไหมครับ มีนะครับแบมแบมเป็นพี่ชายแท้ๆของผมนะครับผมพี่ชื่อแบมน้องชื่อบอสนะครับก็หล่อเหมือนพี่หล่อได้พี่อ่ะ <laughs> ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานเพลงที่ผมนั่นแหละครับผลงานล่าสุดก็เพลงแบ่งแบ่งแบ่งอ่ะเบ่งเบ่งเบ่ง แบ่งแบ่งแบ่งใช่ไหม Q&A พี่ได้จาก YouTube เดือนละกี่บาทเหรอครับ อันนี้มันก็แล้วแต่เดือนด้วยนะครับมันเป็นอาชีพอิสระนะครับซึ่งก็ถามว่าผมได้กี่บาทเหรอก็ได้มาเยอะหรอครับก็ประมาณ ถ้าพูดไปนี่มันจะดูเวอร์ไหมวะก็หลักแสนนั่นแหละครับแบบยูทูบเบอร์คนอื่นเขาได้กันแหละ Q&A พี่เล่นว่าววันละกี่ครั้งครับ อันนี้ก็หมายถึงเล่นว่าวจุฬาใช่ไหมอันนี้ไม่เคยนะครับไม่เคยเล่นนะครับเล่นสมัยเด็กๆนุ่นเนาะก็ปัจจุบันไม่ได้ว่าวเลยนะครับไม่ได้ว่าวเลยนะครับไม่ได้ว่าวเลยนะ Q&A ขอดูประวัติการค้นหา Google หน่อยครับมึงถามคำถามนี้มาเนี่ยมึงเอาปืนมายิงกูเลยดีกว่าครับไหนมันจะมีอะไร ไหนอะลอง search ตัว P ไปนะ เห็นไหมไม่ใช่นะครับไม่มีนะเนี่ยนะครับเห็นไหมวิดีโอสอนออนไลน์ติวเตรียมสอบอะไรเนี่ยครับเห็นไหมวิชาเคมีนะครับผมก็เป็นเด็กเรียน ไม่ได้มีอะไรพรหงพรทำนะครับเอาตัว X ตัว X อ่ะตัว X เพื่อความสบายใจของคนดูนะครับลองตัว X นะ ไม่เอา Q&A พี่เคยกับผู้หญิงไหมครับ หมายถึงว่าเล่นกับผู้หญิงใช่ไหมครับเล่นก็เล่นครับ ซ่อนแอบอะไรเงี้ยครับชอบ คำถามต่อมาพี่บอสครับพี่บอสเคยขโมยเงินแม่ไหมครับโอ้โหคำถามนี้ตอนเด็กๆนี่ครับกูบอกเลยว่ากูคือขโมยดีๆนี่เองอะเลี้ยงลูกได้ขโมยอะแม่กูเนี่ย ก็เคยนั่นแหละครับแบบเอามาเติมเกมละ ถามว่าเกมอะไรก็ Roblox นั่นแหละครับโอ้โหสมัยนั้นแม่ง500 บาทนี่มันได้กี่ Robux เองไม่รู้นะประมาณ คือมันแต่ก่อนมัน rate 2 rate 3นี่แหละครับโคตรน้อยอ่ะแม่งขี้จริงๆไอ้บอสเนี่ย Q&A พี่มีสัตว์เลี้ยงไหมครับ อันนี้ก็ มีนะครับมี ปลานะครับปลาอยู่นะปลาที่นับไหม ปลาในบ่ออ่ะแล้วผมก็เลี้ยงหมาอีก2ตัวนะครับก็ไข่ตุนกับไข่เจียวแล้วผมไปเอามาให้ดู ก็นี่นะครับ2ตัวนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของผมเองนะครับไข่ตุนกับไข่เจียวตัวไหนไข่ตุนตัวไหนไข่เจียวกูก็ลืมแล้วเนี่ย Q&A พี่เกิดมาทำไมครับเกิดมาเพื่อด่ามึงอ่ะแล้วมึงเกิดมาทำไมเกิดมาทำผ้ามึงอ่ะฮะโอเคครับผมก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับที่เพื่อนผมคัดมานะโอ้ยแต่ละคำถามปวดหัวชิบหายเลยมาถึงเวลาที่ผมต้องมานั่งคัดเองแล้วครับต้องหาที่มันมีสาระอะไรนี่ไซส์49 52 56อ๋อโอ้โหผู้สาวถามสุดแบบ ไม่มีในตัวเลือกอะครับหนูก็ ที่69ครับ ดูหน้าหน่อยดีวะ ทำไมหื่นกามจังโอ้โห ผู้สาวผมสั้นซะด้วยยาฮู Q&A ระหว่างพี่ทีมพี่บอยพี่ฟลอมรวมกันจะหล่อเท่าพี่ไหม บอกเลยครับว่าไม่ถึงครึ่งนะ Q&A พี่เคยตีกับเพื่อนในชีวิตจริงบ้างไหมครับแบบท้า1-1เลย อันนี้เคยนะครับก็ตอนประมาณม.2 มั้งมีเพื่อนคนหนึงนะครับมาล้อช่องกูเนี่ยว่าแบบช่องกระจอกอะไรเงี้ยกูก็เลยใส่แม่งไปเลยครับ Q&A รีวิวบ้านหน่อยครับพี่ชายอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าบ้านพี่มันใหญ่มากนะครับกว่าจะรีวิวเสร็จนะครับคลิปก็จบที่ประมาณ12ชั่วโมงนะครับพอดีแบบเป็นพระราชวังแวร์ซายน์บ้านกูอ่ะไม่ได้ครับไม่ได้ครับสิ่งของมีค่าเยอะเดี๋ยวพวกขโมยขโจรเขาจะมาปล้นเอา Q&A พี่บอยพี่ฟลอมพี่ทีมรู้จักกันได้ยังไงครับทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมก็พี่บอยนะครับรู้จักจากพี่ฟอร์มนะครับตอนนั้นก็เริ่มทำการ์ตูนภาคอะไรสักอย่างภาคร้าน Robux นี่แหละครับพี่ฟอร์มเป็นคนเรียกพี่บอยมานะครับก็เลยรู้จักกันเลยสนิทกันส่วนในทีมนะครับก็รู้จักจากพี่บอยเหมือนกันนะครับเป็นเด็กข้างไข่พี่บอยมาก่อนแล้วก็มาเป็นเด็กข้างไข่กูทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมยังเป็นอยู่นะครับยังคุยกันอยู่ตลอด Q&A พี่ส่วนสูงเท่าไหร่วัดล่าสุดประมาณ178ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ180แล้วแหละครับอันนี้ไม่ได้โมนะก็ในกล้องอาจจะดูตัวเตี้ยนะครับแต่ตัวจริงผมก็สูงอยู่นะครับก็ไม่มากเราก็สูงแบบก็โอเคอะคำถามต่อมา PG6 เมื่อไรจะทำรอมา2ปีกว่าละน้องเคยดูอวตารไหมครับ10 ปีเนี่ยกลับมาทำภาคต่อได้เลยครับแล้วภาษาอะไรกับ PG ล่ะครับทำได้เหมือนกันครับ10 ปีเดี๋ยวผมกลับมาทำเหมือนเจมส์คาเมรอนน่ะเฮ้ยคำถามนี้เด็ดขอถามว่าเมื่อไหร่พี่จะลงคลิปตรงเวลาสักทีโอ้โห ไอ้เหี้ยคำถามนี้แม่งแบบจี๊ดจริงก็นะครับอยากจะบอกว่าช่วงนี้มันคือมันเหนื่อยแหละครับมันงอมด้วยแหละทุกวันเนี้ยมันแบบมันเหนื่อยจริงๆอะคนดูมันแบบหมด passion ในการทำอะครับก็จะพยายามแล้วกันนะครับปิดเทอมนี้จะขยันให้มากกว่าเดิมสู้ๆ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 บอกตัวเองนี่แหละครับคำถามต่อมาเอ้ยทำไมมันยาวจังวะพี่ครับให้กำลังใจผมหน่อยครับผมทำทุกอย่างให้เขาแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจเลยผมรักเขามานานมากแต่เขาไม่สนใจผมเห็นผมเป็นอากาศโอ้โห น้องครับฟังพี่นะก็ลองไป จีบคนอื่นอะไรเงี้ยคนที่เขาเห็นค่าในตัวเรานะ เชื่อพี่ อย่าเสียเวลาเลย Q&A รีวิวรถหน่อยครับก็ตอนนี้ผมขับ มาด้า3อยู่นะครับนี่กุญแจอันนี้เหมือนแอคอะไอ้เหี้ยอะกูแอคก็ได้จบก็คือทำงานมาเหนื่อยนะครับกว่าจะได้นะครับผมแบบ โอ้ทุ่มแรงไปเยอะอะอันเนี้ยกว่าจะได้มาเนี่ยโคตรเหนื่อยนะครับถามว่าทำไมผมไม่ซื้อแพงๆตัวเดียวผมก็อยากซื้อเลยครับแต่แบบว่ามัน งบมันไม่พอ ขับอันนี้ก็ได้ Q&A พี่เปิดหน้าหน่อย เอาแล้วอันนี้ใครนะครับ กูใคร ก็กูนี่ไงกูเปิดแล้วน้อง มึงตาบอดแล้วป่ะนี่ Q&A พี่อ่านมังงะไหมครับแล้วพี่ชอบอ่านเรื่องอะไรครับพี่ชายอันนี้ผมไม่อ่านนะครับมังงะแต่ผมชอบอ่านการ์ตูนแบบ แต่ก่อนนะผมซื้อการ์ตูนแบบรู้จักการ์ตูนเนี่ยปะครอบครัวตึงหนืดอะที่มันประหยัดประหยัดอะกูโคตรชอบอ่านเลยนะมันแม่งฮา Q&A เมื่อไรจะจบคลิป จุดจบก็ได้ครับโอเคครับก็ อัดมาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็สำหรับคลิป Q&A นี้นะครับผมก็ต้องขอลงคลิปไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บอกกันด้วยละกันก็ ขอบคุณนะครับสำหรับที่ถามเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับอ่านไม่หมดหรอกเหนื่อยเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ยเพิ่ง stream เสร็จแล้วต้องมานั่งอัดเนี่ยประมาณกี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย5 ทุ่มกว่าแล้วก็จะไปหาหลับหานอนแล้วนะครับก็ขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้อัพช้าหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวผมมาต่อ EP 3นะครับก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับอาจจะเอามาจากไอ้นี่แหละโพสต์นี้นี่แหละนะครับ EP 3คืออันนี้คือหมดคอนเทนต์แล้วจริงๆนะครับเลยต้องมานั่งถามอะไรแบบนี้นะโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป See ya.
แค่เพียงสบตาเธอ ทำฉันละลายไปทุกทีแค่อย่าทำจ้องมอง